เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เคยคิดถึงใครมากๆกันไหมคะ แต่วันนี้ฝนจะได้เจอเขาแล้วค่ะ ก็หนุ่มโป๊ปธนวรรธน์นี่คะ ก็เลยจะได้มาอัปเดตชีวิต รวมทั้งละครพรหมลิขิตมาฝากกันด้วย พร้อมกันไหมคะ ไปขยี้กันค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะคำถามแรก สบายดีไหมคะ
สบายดีมากเลยครับ สุขภาพดีมากเลย
ถามถึงเรื่องพรหมลิขิตหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็ไปได้กำลังดีแล้ว แต่ก็มีโควิดเข้ามารอบสุดท้ายเนี่ย ก็นี่อยู่กองมาประมาณสักสองอาทิตย์แล้วครับ แต่ก็กำลังสนุกเลยอ่ะ คือเริ่มแบบเข้าสามคนแล้ว แล้วก็เบลก็เข้ากับตัวพุตาแล้วด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็มีฉากแบบห้าคนแบบเปลี่ยนชุดกันพลวันเลย
ชอบตัวละครตัวไหนที่สุดในสามตัว
ตัวผมเองผมชอบฤทธิ์ ผมชอบในการที่แบบเข้าบทบาทตัวนี้แล้วมันสนุกดี มันเหมือนเล่นแล้วมัน มันมีความ comedy ก็ได้อะไรเงี้ย มันไม่ต้องเก๊กเหมือนพ่ออะไรเงี้ย
โบ๊ะบะไหมคะ
โบ๊ะบะได้แบบเป็นคน ตลกก็ได้จริงจังก็ได้โรแมนติกก็ได้อย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างที่จะอิสระในการแสดงอยู่เหมือนกัน
การเข้าฉากกับเบลล่าเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่ค่อยไปเจอนางเอกพุดตานเท่าไหร่ เราก็จะเจอแต่แม่ ก็คือถ้าเล่นเป็นฤทธิ์ก็ไปเจอเบลในความเป็นเกศสุรางค์ เจอเบลก็ เหมือนถ้าเล่นเป็นพ่อเนี่ยก็คือเป็นพี่หมื่นเนี่ยก็คือเล่นเหมือนเดิม ก็คือแต่ว่ามีความมีความเป็นผัวเมียกันแล้ว ส่วนฤทธิ์ไปเข้ากับแม่ก็แรกๆก็เขินอยู่ ก็รู้สึกแบบมองหน้ากับเบลก็ตลกกันอะไรเงี้ย แต่ พอเข้าไปสักพักหนึ่งพอสมาธิเริ่มดีแล้วก็เริ่มเข้าในอินในความเป็นเรื่องราวของฤทธิ์ กับเรืองกับแม่แล้วเนี่ยก็ทุกอย่างจบเลยก็คือก็เชื่อว่าเขาเป็นแม่ที่แบบยังสาวสวยอยู่อะไรเงี้ยครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับแฟนๆทุกคนนะครับ ติดตามรอชมเลยนะครับ พรหมลิขิต
เสียดายเวลาน้อยนะคะ แต่ว่าให้สัมภาษณ์นานแค่ไหนก็ไม่พอ จริงไหมคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง